สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์คือเก่าครับ นี่ อันนี้เป็นมะละกอตัวเมียนะครับเนาะ ตัวเมียของแขกนวลนะครับเนาะ หลายคนจะเห็นว่าข้างในของมะละกอตัวเมียนี่ เม็ดเยอะไหมนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ลูกก็จะไม่สวยนะครับเนาะ แต่มันสุกแล้วครับ มะละกอตัวเมียนี่ครับ เนื้อจะไม่แน่นนะครับเนาะ เนื้อแน่นอยู่ครับ แต่จะไม่หนานะครับเนาะ บ่หนา จะเป็นเนื้อบางนะครับเนาะ จะบ่หนาคือหน่วยกระเทยนะครับเนาะ นี่ครับ มี FC ผู้หนึ่งนะครับเนาะ ผมบ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นโทรมาถามผมว่า ปาดให้ดูหน่อย มะละกอตัวเมียเป็นยังไงว่าซั่นนะครับเนาะ มีเม็ดเยอะไหมนะครับเนาะ ผมขอบอกนะครับเนาะ มะละกอตัวเมียนี่ในจะบ่ค่อยมีนะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นบางต้นนะครับเนาะ เป็นบางต้นบางสายพันธุ์คือกันครับ บางต้นมันสมบูรณ์ก็จะมีแหน่ กะปิดกะปอยนะครับเนาะ เพิ่นโทรมาถามผม แต่เพิ่นบ่ได้ทักมาถามใต้คลิปนะครับเนาะ บ่ได้คอมเมนต์มาใต้คลิป มื้อนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับเนาะ นี่ครับ จะมาผ่าให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ผ่าให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นจะฮู้จะเห็นนะครับเนาะ ว่าข้างในมันเป็นจั่งใดครับ มะละกอแขกนวลของตัวเมียนะครับเนาะ หน่วยก็จะบ่งามปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ ครับ ผมจะเริ่มปาดนะครับเนาะ ปาดเลยนะครับเนาะ จะบ่ตัดต่อครับ นี่ครับ มะละกอสุกของตัวเมียนะครับเนาะ ของแขกนวลครับ ลูกนี่บ่มีในนะครับเนาะ ไม่มีเมล็ดครับ นี่ครับ บ่มีในจักในเลยนะครับเนาะ ซึ่งมันมีครับ แต่มันไม่สมบูรณ์นะครับเนาะ มันฝ่อเบิดครับ นี่ครับ จะเป็น นี่ครับ มันจะเห็นว่ามันจะมีในแน่อยู่นะครับเนาะ แต่มันไม่โตครับ ถามว่าเม็ดตัวเมียถ้ามันมีเอาไปขยายพันธุ์ได้ไหมก็ได้ครับ แต่มันก็จะบ่ดีท่อเม็ดกระเทยนะครับเนาะ มันก็จะกลายพันธุ์เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยนิยมเอาไปปลูกนะครับเนาะ ส่วนเนื้อก็ นี่ครับ แมลงวันทองมาตอมครับ ส่วนเนื้อก็จะสีบ่ค่อยสวยปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ จืดๆจางๆนะครับเนาะ บ่เข้ม จะเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นแล้วนะครับ เป็นพวกฮอลแลนด์ฮาวายนะครับเนาะ นี่ครับ มันก็จะแดงบ่สู้เขานะครับเนาะ คือว่าครับ มันเป็นมะละกอตำนะครับเนาะ มันไม่ใช่มะละกอกินสุก นี่ครับ จะเป็นพวกเรดเลดี้นะครับเนาะเนื้อจะแดงจะสวยนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ออก ต้นนี้จะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะเพราะมันดกเกินไปครับ ผมก็เลยเอามาปาดเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะว่า มันเป็นยังไงครับนี่ครับมันก็เป็นบางลูกนะครับเนาะที่มีเม็ดและก็ไม่มีเม็ดส่วนมากจะไม่ค่อยมีเลยนะครับเนาะ นี่ครับ มะละกอตัวเมียของแขกนวลครับนี่ครับ FC เพิ่นอยากเบิ่งครับ ผมก็จัดให้แล้วครับ ครับบ่มีหยังหลายครับ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ ขอบคุณครับ